มาแอ่วบ้านลื้อ แวะซื้อผ้าทอ เจ้าบ่อคู่บ้าน ตระการหนองรง ดำรงสามัคคี ประเพณีงดงาม บ้านศรีดอนชัย หมู่บ้านเล็กๆ หมู่บ้านหนึ่ง ในอำเภอเชียงของ เป็นหมู่บ้านของชาติพันธุ์ไทลื้อ ที่อพยพมาจากสิบสองปันนา ที่ที่ได้หลอมรวมเอาบ้าน วัด โรงเรียน ดำเนินวิถีชีวิตแบบชาวพุทธ ประกอบอาชีพผ้าทอ และการเกษตรในแบบวิถีแห่งความพอเพียง หมู่บ้านศรีดอนชัยได้รับพิจารณาให้เป็นหนึ่งใน 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบท่องเที่ยวชุมชนยลวิถีของกระทรวงวัฒนธรรม ประจำปี 2564 เป็นชุมชนที่มีการจัดการทางวัฒนธรรม มีแหล่งเรียนรู้และเหมาะสมสำหรับที่จะนำเสนอให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของประเทศ อันประกอบด้วย วัดท่าข้ามศรีดอนชัย ศูนย์รวมใจของคนในชุมชน กราบพระสุพรรณรังสี พระพุทธมโนนัยมุนี ชมศูนย์วัฒนธรรมไทลื้อ และพลาดไม่ได้กับงานบุญอันยิ่งใหญ่ กับมหาบุญจุลกฐินถิ่นไทลื้อศรีดอนชัย เฮือนไทลื้อ 100 ปี สถาปัตยกรรมที่ผ่านกาลเวลา จัดแสดงเครื่องไม้ เครื่องมือ ผ้าทอโบราณ การจัดแสดงวิถีชีวิตการกินอยู่ พร้อมพูดคุยกับเรื่องเล่าของทายาทบ้านโบราณกว่า 100 ปี เยือนกลุ่มผ้าทอแม่ครูดอกแก้ว ธีระโคตร แม่ครูศิลป์แผ่นดินที่ยังคงรักษาวิถีการทอผ้าแบบโบราณ ทั้งเครื่องมือ การย้อมด้วยสีธรรมชาติ ให้ออกมาเป็นผ้าทอไทลื้อผืนงาม ให้ผู้คนอยากจะเป็นเจ้าของ เยือนศูนย์สตรีผ้าทอศรีดอนชัย ศูนย์ผ้าทอไทลื้อหลากหลายลวดลายและสีสัน พร้อมทั้งการตัดเย็บหลากสไตล์ มีให้เลือกมากมาย ส่งเสริมการสวมใส่ผ้าไทย ใส่ได้ไม่ตกเทรนด์ เยือนพิพิธภัณฑ์ลื้อลายคำ ชมนิทรรศการหมู่บ้านศรีดอนชัย แหล่งรวบรวมลายผ้าไทลื้อ ห้องแสดงผ้าทอโบราณอายุกว่า 80 ปี ถ่ายภาพกับมุมต่างๆ ที่น่าตื่นตา พลาดไม่ได้กับการจิบกาแฟชมความงามของทิวทัศน์ท้องทุ่งศรีดอนชัย เยือนข่วงวัฒนธรรมเฮือนคำแพง ที่ตอบโจทย์ในทุกมิติ ทั้งชมของโบราณในบ้านไทลื้อ การแสดงทางวัฒนธรรม รับประทานอาหารขันโตก เลือกซื้อของที่ระลึก และโฮมสเตย์ที่พักแบบวิถีไทลื้อศรีดอนชัย หมู่บ้านศรีดอนชัยยังมีอะไรอีกมากมายที่จะอวดโฉมให้ท่านชม และยังคงรอคอยการมาเยือนของทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง และท่านจะหลงรักกับหมู่บ้านแห่งนี้ บ้านศรีดอนชัย